ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ศปก.ทภ.2 ได้สรุปสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 ณ เวลา 16 นาฬิกา ดังนี้ สถานการณ์การสู้รบและผลกระทบ สถานการณ์ทั่วไป ทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังในที่ตั้ง โดยมีฝนตกหนักในพื้นที่ทำให้สถานการณ์ไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก จากเวลา 12 นาฬิกา ผลกระทบต่อประชาชน มีจรวด BM-21 ตกในพื้นที่ 28 นัด บริเวณบ้านหนองถนน ตำบลโคกว่าน อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ และบ้านสายโท 10 ใต้ กับบ้านสายโท 8 ใต้ ตำบลจันทเพชร อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ อย่างไรก็ตาม ไม่มีรายงานการสูญเสียชีวิตของประชาชน การอพยพประชาชน ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยยังคงได้รับการอพยพอย่างต่อเนื่อง ไปยังพื้นที่รวบรวมพลเรือนใน 4 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดบุรีรัมย์ อพยพเข้า 1 จุด จำนวน 8,363 คน จังหวัดสุรินทร์ อพยพเข้า 65 จุด จำนวน 39,350 คน จังหวัดศรีสะเกษ อพยพเข้า 82 จุด จำนวน 35,009 คน จังหวัดอุบลราชธานี อพยพเข้า 76 จุด จำนวน 14,709 คน ปัจจุบันมีการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย เข้าสู่พื้นที่รวบรวมพลเรือนแล้ว รวม 97,431 คน ซึ่งเพิ่มขึ้น 9,393 คน จากรายงานครั้งก่อน การช่วยเหลือจากจิตอาสาพระราชทาน และโรงครัวพระราชทาน จิตอาสาพระราชทาน จิตอาสา 904 129 นาย จิตอาสาพระราชทาน และจิตอาสาประชาชน 2,480 นาย พร้อมด้วย รด.จิตอาสา 220 นาย ได้เข้าให้ความช่วยเหลือ และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ในศูนย์พักพิงชั่วคราวใน 4 จังหวัด ได้แก่ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี รวมถึงช่วยขนย้ายสิ่งของ และประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ มีจิตอาสาพระราชทานจากศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน จังหวัดใกล้เคียง และจังหวัดอื่นๆ เข้ามาช่วยรับบริจาค และขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ อาหารและเครื่องดื่ม เพื่อนำไปดูแลประชาชนในศูนย์พักพิงชั่วคราว โรงครัวพระราชทาน มีการจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน และรถประกอบอาหารใน 4 จังหวัด เพื่อดูแลด้านอาหาร แก่ผู้ประสบภัย ได้แก่จังหวัดบุรีรัมย์ 1 แห่ง ที่สนามช้างอารีนา พร้อมรถประกอบอาหาร 2 คัน และมีร้านอาหารเอกชน จังหวัดสุรินทร์ 3 แห่ง ได้แก่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ โรงเรียนโสตศึกษา อำเภอปราสาท พร้อมรถประกอบอาหาร 2 คัน จังหวัดศรีสะเกษ2แห่ง ได้แก่วิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษณ์ และโรงเรียนเบญจลักษ์วิทยา อำเภอกันทรลักษ์ พร้อมรถประกอบอาหาร2คัน จังหวัดอุบลราชธานี1แห่ง ที่ว่าการอำเภอเดชอุดม พร้อมรถประกอบอาหาร2คัน รวมข้าวกล่องแจกจ่ายตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 26 กรกฎาคม 2568 จำนวน 100,100 กล่อง